ใจมากครับ แล้วก็ตื่นเต้นมากเป็นพรีเซนเตอร์คู่ครั้งแรกของ BenzGarfield ด้วยนะครับแล้วก็เราเคยร่วมงานกับดรเอลลี่แล้วหนึ่งครั้งนะครับก็รู้สึกว่ามันเหมือนอยู่ครอบครัวเดียวกันนะครับ
ครับผม ครับ เอาจริงๆครั้งแรกคือสนุกมากนะครับแล้วก็รู้สึกแบบ
ใช่ใช่
enjoy สุดๆจนแบบว่าเราต้องขอพี่หมอแล้วก็
พี่ปุ๊ก
พี่ปุ๊กเลยว่าขอเหอะรอบหน้าถ้ามาร่วมงานขอเป็นพรีเซนเตอร์ก็เลยแบบว่าได้
อ่า <laughs> ในฐานะพรีเซนเตอร์แหละละกันเออ
ในฐานะพรีเซนเตอร์แทนก็เลยแบบว่าได้มายืนตรงนี้วันนี้เลยฮะ
ครับ
อืมวันที่เขาติดต่อมาเรารู้สึกยังไงบ้าง
โอ้เอาจริงนะ
อุ้ย สมสมความปรารถนา
อึ้ง
<laughs> สมความปรารถนาแล้วก็อึ้งด้วย
อึ้งเลยฮะ
แล้วก็ดีใจครับที่มองเห็นเอ่ออะไรเล็กๆ น้อยๆในในตัวเราแล้วก็มันเข้ากับแบรนด์พอดี
ครับผม
อย่างผมเนี่ยเป็น ด็อกเตอร์เอลลี่ Sunscreen Body Lotion กลิ่น Be Fresh เนี่ยก็ชื่อก็เข้ากับผมอยู่แล้วนะครับ
ครับ
นั่นก็คือ B ย่อมาจาก B Benz นะครับ Fresh ก็คือสดชื่นตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยนึกถึง
ครับ
BENZALERT ตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมมันจะเป็นกลิ่นประมาณไหนของเบนที่บอกว่า
กลิ่นของผมอ่ะก็มีความสดชื่นมีกลิ่นดอกไม้ปนๆนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่ามันจะได้ความเขาเรียกว่ากลิ่นที่มันค่อนข้างที่จะ fresh อยู่อยู่สม่ำเสมอในตลอดทั้งวันอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมอ่าในของกาฟิลอ่ะเขาวิเคราะห์มาว่าเป็นแป้งเด็ก
ครับผมของผม เป็นแป้งเด็กครับแต่ถ้าอยากรู้ว่าหอมไงเนี่ยเดี๋ยวผมทาแล้วมาดมใกล้ๆไหม
อืม อ่า
บ้าน่าเกลียดได้เหรอ
ให้เป็นดมดีกว่า
อ๋
ไหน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 
ผัดกันดมอ่ะไม่งั้นทาแล้วผัด
อ
ไม่เชื่อหรอ
กันดม
อ่
ไม่ผัดกันดมว่า
กว่าหอมจริงหรือเปล่า
วิเคราะห์ว่ามันจริงหรือเปล่าเหมือนกลิ่นคุ้นเคยไหม
า อ่าอ่า
เอ้ย
เออ
กลิ่นแมวเด็ก
กลิ่นเบลเด็กเป็นยังไงนะ
อ่า
อ๋อบีบจริงจังมากเยอะเชียร์
<laughs>
นิดหน่อย
อ่า อ่าอ่า
อ่าอ่ะหอมไหมฮะ
อืมไม่ใช่
ไม่ใช่ คนละหอม
พี่ไม่ติดนะอ่ะเออ
<laughs> พี่ไม่ติดอ่ะ
<laughs> นี่ไม่เด็ดเหรอ
อ่ะ
หอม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 
หอมเหมือนแป้งเด็กเลย
อ่ะวิเคราะห์เป็นยังไงบ้างมันเป็นกลิ่นคุ้นเคยไหมเบนที่เราเคยดมมา
เป็นกลิ่นที่คุ้นเคย คุ้นเคย แต่ว่าไม่ค่อยได้ดมบ่อยหรอก
อ่า
อ๋อ
มาถือโอกาสดมที่นี่แล้วกัน
อ่า
อ่า
เอาจริงก็เป็นกลิ่นแป้งเด็กที่เราแบบว่าคุ้นเคยกันอะไรเงี้ยในสมัยเด็กๆที่แบบเคยทานอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่ครับ อ่า อ่า
แต่พอทาไปแล้วเนี่ยก็เหมือนย้อนวันวาน
อ่า
อ่า
อีกครั้งครับ
ใช่ครับ
อ่าแต่เบนทาบ้างอ่ะ
อุ้ยนี่ทาปุ๊บนี่สดชื่นเลยนะ
อุ้ยหอมมากเลย
ยัง
โอเค
อ่าอ่าอ่าลอง
ครับอืมหอมครับใช้ได้เลยสดชื่น
สดชื่นไหม กลิ่นสดชื่นเป็นไง
สดชื่น
หอมยังไงหอมยังไงมันหอมยังไง
มันหอมอย่างเงี้ยฮะ
ว้า
จริงๆพอดมแล้วมันเป็น
บ้าแล้ว
มันเป็นเบนยังไง
อะไรนะครับ
ดมแล้วมันเป็นเบนยังไง
เขินละ
ก็ดมแล้วมันเป็นเบนซ์นะครับก็คือจะมีความ fresh อยู่แล้ว
ครับ
ชื่อก็ตรงตัว BENZALERT นะครับก็จะ alert มีความ
ครับ
fresh อยู่ตลอดเวลาอะไรเงี้ยพอดมไปก็รู้สึกว่าอยู่ได้ทั้งวันครับ
อืม อืม
อืมคิดว่ากันแดดมันมีความสำคัญกับเรายังไงบ้าง
โอ้ยเหมาะกับงานเราทั้งสองมากคือถ่ายละครก็ต้องทาเข้าก่อนเข้ากองนิดนึงแล้วก็ไปออกอีเวนต์ก็ทาก่อนแต่งหน้า
เรา ครับผม ครับผม ครับ ครับแล้ว
เพราะว่ามันมันเขาเรียกว่ามันเป็นส่วนผสมที่มันต้องอยู่คู่เรากับเราอยู่แล้ว
เอาจริงๆทุกวันนี้ก็ใช้อยู่เพราะว่าเราไปออก
ใช่ครับ
Boy Journey Outing ฟินนอกบ้านเนี่ยเราก็ทาตลอดเพราะว่าเราต้องเจอแดดตลอดไงครับ
อ่า อ่า ใช่ครับ
อืมให้ฝากคนสนใจจะได้ติดตามซื้อได้ช่องทางไหนบ้าง
ครับผมก็ฝาก ด็อกเตอร์ Ellie Sunscreen Body Lotion ทั้ง สอง กลิ่นด้วยนะครับกลิ่น Be Fresh แล้วก็
ครับผม กิน Baby Snow ครับ
นะครับก็สามารถซื้อได้นะครับ
ครับผม
ไลน์ Official ครับ แล้วก็
อ่าแพลตฟอร์ม
แพลตฟอร์ม ทางออนไลน์นะครับ
Shopee
อ่า Shopee
อืม
Lazada นะครับ เดี๋ยวจะมี TikTok ด้วย
ครับ
นะครับ ฝากด้วยนะครับทั้ง สอง กลิ่น รับรองว่าคุณใช้แล้วไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
อันอย่างกิจกรรมในวันนี้เป็นไงบ้างเตรียมความพร้อมแค่ไหน
วันนี้เหรอ เตรียมพร้อมเตรียมเพลงมาร้องให้กับทุกคนได้ได้ enjoy กันด้วย แล้วก็เห็นบอกว่าวันนี้มีเซอร์ไพรส์อะไรบางอย่าง เราก็รอลุ้นว่าจะมีอะไรด้วย
เอาจริงเซอร์ไพรส์เราก็ยังไม่รู้
ใช่เราก็ยังไม่รู้เลยเซอร์ไพรส์อีกทีหนึ่งนะครับเราก็รอลุ้นว่าจะเป็นอะไรนะครับแต่ว่าวันนี้น่าจะเป็นงานที่ค่อนข้างที่จะอบอุ่นมากๆ
เซอร์ไพรส์ในเซอร์ไพรส์ นะฮะ ครับผม
เช่นกันครับ
ครับผมก็มาแจกความสุขให้กับ
อืม
อ่า
แฟนๆที่เอ่อมาร่วมงานในวันนี้นะครับก็อยากให้ทุกคนมีความสุขมากๆครับ
ใช่ครับ ครับ
อืมอ่ะเป็นไงบ้างรายการ on ไปสอง อี พี แล้วเมื่อมา อี พี ที่สอง
รายการเหรอสอง อี พี ก็ตอนเนี้ยยังเริ่มไต่ระดับไปอยู่ Boy Journey Outing ฟินนอกบ้านของเรานะครับกำลังกำลังเข้มข้นเลยนะครับ
อืม
ครับ
สอง อี พี แรกไปพัทยาไหม
ใช่
ใช่ไปพัทยาชลบุรี
ชลบุรี ไปชลบุรีก็รู้สึกว่าเป็นสอง อี พี ที่เขาเรียกว่าอะไรอะไปไปเที่ยว
ไปเอามีมไม่ใช่ไปเที่ยวไปเอามีม
ไปเอามีมไปเอามีมแต่ผมเชื่อว่า
ไปเอามีมฮะ
อี พี ต่อๆไปเนี่ยมันมันยิ่งหนักกว่าเดิม
ครับ
เละกว่าเดิมพี่
อืม
ความสนุกยิ่งทวีคูณเพิ่มมากขึ้น
อืม
เอาจริงๆนะแรกๆอ่ะเรายังเกรงอยู่เพราะมันเป็น
ใช่ใช่
อีพี หนึ่ง อี พี สองเรายังแบบงงๆอยู่ว่าเฮ้ยมาถ่ายอะไรยังไงแต่พอหลังๆอ่ะเราจะรู้สึกว่า
ใช่ใช่แล้ว ใช่ อ่าอ่า จับทางได้แล้ว
จับทางได้แล้วว่ามันต้องเป็นยังไง
ว่าเป็นยังไง ใช่
มันก็จะมีความแบบ enjoy มากขึ้น
อ่า
สนุกมากขึ้นแล้วก็แบบน่าติดตามมากขึ้นครับ
ถูกต้องครับ
มันต่างจากครั้งที่แล้วมาครั้งที่แล้วก็เคยมีรายการแบบนี้มัน
ต่างครับ
มูมูดมันต่างแค่ไหน
production ก็ต่างแหละครับ จังหวะจังหวะที่จะ move movement ไปในสถานที่ต่างๆ ก็จะมีกล้องตามตลอดอย่างเงี้ยอย่างอย่างซีซั่นที่แล้วเนี่ย
ครับ ฮะ
กล้องมันมันไม่ค่อยเยอะเท่าซีซั่นนี้นะครับ
ครับ
อันนี้ก็คือเป็น production ที่ใหญ่ขึ้น แล้วก็มีทีมงานที่ค่อยๆบิวเรา
อืมอืม
ค่อยๆค่อยๆเขาเรียกว่า ค่อยๆจับทางพวกเราอะ
อืม
ว่าแต่ละคนมีทิศทางแนวทางไหนบ้างที่ควรเล่นอะไรอย่างเงี้ยเราก็เล่นไปอะไรอย่างเงี้ยสนุกมากในกอง
อืม
เอาจริงก็ต่างตรงที่แบบว่าอ่าซีซั่นหนึ่งอ่ะเราแบบว่าใหม่เรา
อืม
อ่า
ยังไม่รู้จักกันดีพอ
อ่า
ใช่ใช่ใช่
เราก็เลยรู้สึกว่ามันกำมันเกรงอยู่
ก้ำกึ่ง
อ่า
ก้ำกึ่งเกรงอยู่อะไรเงี้ย
ใช่ ว่าจะเล่นดีไหมว่าอะไรอย่างเงี้ย
เออจะเล่นดีไหมวะแบบเกรงใจไปเกรงใจกันมาอะไรเงี้ยแต่พอ
อ่าใช่
อี พี เอ่อซีซั่นสองอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าไม่มีใครเกรงใจใครแล้ว
ใช่
อืมอืม
อันนี้เล่นกันหมดใส่
แต่พอ
เล่น
ไม่มี
ซีซั่นสองมันเหมือน
กัน
ไม่มีพี่น้องเลย
แบบว่าต้องเอาชีวิตรอดนะหมายถึงว่าไม่สนใจใครไปฉันต้องรอดก่อน
โอ้ไม่สนใจครับแบบแจกเอาคะแนนกันอย่างเดียวครับหวังว่าจะเป็นผู้ชนะกันอย่างเดียว
ไม่สน ใช่ คะแนน M M เอ็ม
เลย
วี พี ก็แจกแจกแบบกระหน่ำ
อืม
spoil เลย บางทีเนี่ยคะแนน เอ็ม วี พี เนี่ยเขากำหนดไว้แล้วว่ามีอะไรบ้าง
ครับ
แต่สุดท้ายพี่เอสพี่ชอต
เออ
เปลี่ยนเอาหน้างาน อย่างนี้ก็มี
เราไม่เถียงอ่ะ
เทียงแล้ว
ฮะ ไม่ไม่ได้
ไม่ได้ ไม่ได้แน่นอนสองคนนี้ใช่ครับ
อย่างแล้วไม่ได้
เออจริงๆอายุมันมีผลมะ
ครับผม
อายุเหรอ
มันมีผลมาเพราะแต่ละคนเพราะว่าอันแรกก็คือเล่นเรือกล้วยที่สองต้องขึ้นบันได
อ่า
ครับ
แล้วแต่ละคนก็คือสภาพ
สภาพสภาพ
สภาพดูแบบ
เดี๋ยวอยู่นะคิวหนึ่งถ่ายสองเทปอะไรอย่างเงี้ยพี่
เออ
อันแรกไปไป outdoor ก่อนเราเราเล่นอะไรอะ
อ่า
อะไร
สักอย่างหนึ่งอะที่โผล่อย่างน้ำมาอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อไอเอ่ออะไรนะ flyboard ครับ flyboard
เออสักอย่างหนึ่งแล้วก็โอ้โหแรกเล่นทะเล
อ่า
อันที่สองเดินขึ้นเขาไปชมแลนด์มาร์คของเขาอะพัทยาซิตี้อะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าก็ค่อนข้างที่จะอ่อมนิดนึง
อืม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  อ่าอ่าอ่า
<laughs> แต่ว่าต้อง boost ตัวเองตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยก็อายุก็มีมีผลเหมือนกันแต่ว่าก็เนื่องด้วยทีมงานค่อนข้างบิวสำคัญมาก
เออ เออ เออ
ใช่ครับ
แล้วเราสองคนช่วยกันบิวกันยังไงบ้างเพราะว่ามันบางทีมันต้องแบ่งเป็นทีมเดียวกันอย่างเงี้ย
อ่า อี พี หนึ่งสองเราไม่อยู่ทีมด้วยกันแต่ว่า
ไม่ได้อยู่เดียวกันแข่งแข่งกัน
แต่ว่าด้วยความเป็น Pit Babe อะผมเชื่อว่าทุกคนอยากเอาชนะกันเองอยู่แล้ว ด้วยความที่แบบอุ้ยแข่งเฮ้ยมันอย่างนี้เป็นแบบนี้ใช่ไหมเจอแน่เล่นแน่อะไรอย่างเงี้ยมันรู้รู้ทางกันแล้วอะไร
อ่า
ยิ่งเป็นเกมที่แข่งอะไรเนี้ยไม่มีใครยอมใคร
อย่างเงี้ย อ่า ใช่
ไม่มีใครยอมใครเลย
หนักหนักกว่าเดิม
โดยเฉพาะนี่ถ้าถามเรื่องอายุเนี่ยมันแล้วแต่คนจริงๆอย่างพี่นัทอย่างเงี้ยคือเวลาแข่งเนี่ยเขาเอาเป็นเอาตายนะ
อ่า ใช่ อ่า
อ่า
เออเขาไม่ได้มาแบบอ่อนแองนะ
จริงจัง เดี๋ยวรอดู อี พี ต่อไป สุพนัทเนี่ยเป็นตัวที่แบบโอ้แบบทุ่มเท
ตัวตัว
เห็นแบบอุ้ยไม่เอาไม่เล่นเกมนี้ไม่เล่น
ทุ่มเท
อ่า
ชิวๆแต่คนนี้คือสุดยอดของ
แต่พอเขาแน่นมากนะสุพนัทเนี่ย
แน่นแน่นจริง
พร็อพแน่นครับพร็
เออ
แน่นจริง
อพตรง
เหมือนเตรียมไปเองเลยอะ
ใช่ เตรียมมาเองเตรียมมาเองจริงแต่ไม่มีเซตไม่มีเซตอันนี้ไม่มีเซต
ไม่มีเซตไม่มีเซตอันนั้นอันนั้นคือเรียวเลยครับ
จริงๆเบนกับกาฟิลกังวลใครมากที่สุดว่าคนเนี้ยต้องแบบว่าคู่แข่งแน่นอน
เรียว กังวลเหรอ
อืม
กังวล
เอาจริงไม่ไม่ค่อยกังวลครับสำหรับผม ไม่ค่อยกังวล
แหม อี พี แรกเราก็โดนไป
เพราะว่า
เก่งใช่
<laughs> เพราะว่าตอนเนี้ย spoil และ เอ็ม วี พี ผมอยู่ท้ายเลย
ก็ไป
<laughs> spoil เลย spoil
อ๋อไม่ต้องลุ้นเลย
ไม่ต้องลุ้นตอนนี้ เอ็ม วี พี ผมลุ้นลุ้นบวยครับ
ครับ
เอาแสดงว่าเราก็ไม่ต้องกังวลใครเพราะยังไงเราก็ได้ที่บวย
ผมแข่งตลอด
อืม
คือสุดท้ายคะแนน เอ็ม วี พี ไม่ได้ขึ้นอยู่กับใครได้ที่หนึ่งหรือว่าที่สองที่สามคะแนนมันแจก
อ่า
random
เออ
ใช่สุดท้ายแล้ว
เรามีความสุขเนอะเราอยู่บวยอะ
ต้องมีความสุขครับ ถ้าอยู่ถ้าอยู่หัวแถวมันมันลุ้นกันเยอะ
อ๋อคู่แข่งมันเยอะ
เราลุ้นท้าย ลุ้นท้ายนี่ผมนี่คือ อุ้ยคู่แข่งน้อย
อ่ะไอ้คู่แข่งน้อยมีใครบ้าง
<laughs> อย่างพาเวลก็น้อย
ผมผมผมละหนึ่งครับ
อ๋อเหรอ
พาเวลก็น้อย
ผมผมละหนึ่งครับเมื่อ อี พี ล่าสุดได้ศูนย์
<laughs> กับ กาฟิวก็น้อย อี พี สองเนี่ยกาฟิว
อี พีล่าสุดได้ศูนย์
ได้ศูนย์
อ๋อ
อืมเล่นเล่น
อ่า
คือสุ่ม
ตั้งนาน
ลำดับคะแนนนี่คือสุ่มมาก ตอนนั้นกาฟิวเข้าลำดับที่แบบแปดประมาณแปด
อ่า
แปดประมาณแปด
ใช่ไหม
เออ
ได้ศูนย์คะแนนอะไรเงี้ยรีเข้าสุดท้ายยังได้ห้าคะแนนเลยอะไรเงี้ย
แปดได้ศูนย์
เออ
ทุกอย่างมันมัน random อยู่แล้ว
เกิดขึ้นได้
ดูเบนซ์กาฟิลภูมิใจเนอะตำแหน่งบวยอะ
ภูมิใจครับภูมิใจเราต้องภูมิใจครับ เราเต็มที่กับเกมแล้ว แต่ว่าคะแนนมันไม่เอื้อให้เรา
อ่า
ใช่ครับ
แล้วใครมาอันดับหนึ่งที่มันรู้สึกแบบว่ามันมาอยู่นั่นน่ะ
มันมาอยู่นั่นเหรอ
เออ
ด็อกเตอร์เอลี่ sunscreen body lotion อันดับหนึ่งแน่นอน
ครับผม
ไม่ใช่ใครมา
กลิ่นบีเฟสแล้วก็กลิ่นเบบี้
ทำไมจะมา tie-in อย่างนี้เหรอ
บีสโนลำดับหนึ่ง
สโน
เออ
อยู่แล้ว
ใครมาอันดับหนึ่งหมายถึงใน
ไม่บอกครับถ้าลำดับหนึ่ง
เราดูแล้วเราดูแล้วรู้สึกว่า
ทรงเหรอ
เออ
เอาจริงทรงนะพี่นัท
อ่ะพี่นัท
ยังไงก็พี่นัท
จริงเหรอ
เขาเป็นแชมป์เก่านะซีซั่นที่แล้ว
อ่า
แชมป์เก่า
เขาเป็นแชมป์เก่า ปีนี้เขาลุ้นแชมป์อยู่
อ่า
แต่ว่าถ้าเต็งหนึ่ง <laughs> พี่จริง ๆ แล้วอ่ะน้องภูผมว่าน้องภูกฤตตินนี่แหละ
หรอ
น้องภูภูนี่แหละ
อ่า
ผมคิดว่าเขามี skill การขี้โกงค่อนข้างเยอะ
อ่ะทำไมอ่ะ
<laughs> เขาเขามี skill แบบสามารถแบบ ไปทางไหนก็ได้อะเออจับทางเขาไม่ค่อยถูกอันเนี้ย
ครับผม
เหมาะสำหรับได้ที่หนึ่งนะผมว่าเออเหมาะเหมาะเหมาะ
มีอะไรจะฝากถึงภูมิไหมว่าเป็นคนขี้โกง
ไม่มีครับ
เออ
โตไปไม่โกงน้อง
เขาโตแล้ว
<laughs> โตแล้วอ่ะ
อ๋อเหรอ
เออเขามีกล้ามแล้ว
โอเคทำไมรู้อ่ะ
เออ เขาวันนั้นเขาโชว์ทีที่แล้วเขาโชว์แล้ว
อ่
อ๋
เออ
าโอเค
อครับผม
เออแต่ของเราก็คือจะคลองบวยไปเลย
เฮ้ยยังไม่บวยลุ้นบวยพี่ ลุ้นบวยยังไม่บวย
ยังมีอีกหลาย อี พี ให้แก้มือ
ยังมีอะไรอีกพี่
ยังมีหลายอีพี
ไอพี่ต่อต่อไปมันจะต้องมีอะไรยังไงอีก
ผมบอก อี พี ต่อไปอ่ะเออจะมีภูเขา มีทะเลไปแล้วนะมีภูเขามี
อ่ามีภูเขามีวัด
มีวัดมีโอ้ยมีอะไรอีกอะ มี เอ่อ adventure adventure ส่วนใหญ่เนี่ยเราได้ทำทุกอย่างใน
มีเยอะอะไร
อี พี นี้
ครับ
ติด glam ก็มีติดเขาก็มี
อ่า
อืม
ติดหนี้ก็มี
เอ
<laughs> เออนะครับก็รอลุ้นนะครับออกอากาศทุกวันศุกร์นะครับทางช่องวันสามสิบเอ็ดนะครับ
อ
ครับผมสี่ทุ่มสิบห้าครับทางช่องวันนะครับ
ครับผม
อ่ะซีรีส์เป็นไงบ้างเรามาถึงคิวเรายัง
ถึงแล้วครับเราสองคนได้ถ่ายไปแล้วก็ค่อนข้าง
ครับ
soft ๆอยู่สำหรับซีนของเรา
ของเราสองคน
อืมอืม
ยัง soft ๆอยู่
ก็ ยังซอฟต์ๆอยู่เพราะว่ายังไม่ยังไม่ได้เข้าเยอะครับ
ใช่ยังไม่ค่อยหนัก น่าใช่
ส่วนหลักๆก็จะไปเป็นพวก X Hunter ซะมากกว่าอะไรเงี้ยครับที่
ใช่
ถ่ายกันเยอะ
ที่อยู่ด้วยกันนักแข่ง
อืมอย่างคู่เรามันจะได้รักกันไหมเพราะว่าหลายคนลุ้นว่า
อืม ก็บอกแล้วไงได้รักกันแต่รักกันวิธีไหนเดี๋ยวว่ากัน
มีนำเสนอมามีเสนอพี่ปีเตอร์ไหมไหมว่าอยากเอามาเป็นดีไซน์แบบไหนเพราะว่า
อ่า
ซีซั่นแรกมันแบบค่อนข้างที่จะแบบ ยังไม่ชัดเจน
ถ้าดีไซน์เหรอผมว่าเป็น feel แบบ เพื่อนที่
ไม่เกี่ยวนะไม่เกี่ยว
อ้าวทำไม
ไม่เกี่ยว
<laughs> ดีไซน์ไงดีไซน์
ยังไม่หารเหรอ
อยาก spoil ก็ spoil เลยนะ
ดีไซน์ดีไซน์ผมคิดว่าเป็นเพื่อนที่ มองตาก็รู้ใจกัน
อ่า
อ่าก็ก็อาจจะเหมาะกับทั้งตัวคิมแล้วก็เคนตะก็ได้
อ่าอ่า
เพราะว่าทั้งทั้งทั้งสองคนเนี่ยก็เขาเรียกว่าเป็น เป็นคนที่ lonely ทั้งคู่เอ่อมาตัวคนเดียวทั้งคู่อะไรเงี้ยก็ก็อาจจะเหมาะกับ character ของเขาทั้งสองคน
อ่า อ่า อ่าซึ่งมันเป็นเหมือนบทมาที่เราอ่านมาที่เราพูดมาเมื่อกี้
ผมว่าผมว่าไม่คล้ายนะ <laughs> วันนี้ผมพูดลอยๆ
อ่าจริงๆกับฟิลว่ามันแตกต่างตรงไหน
แตกต่างตรงไหน
กับสิ่งที่เบนพูดเมื่อกี้เหมือนในบทไหม
<laughs> ไม่หานนะอย่างเงี้ย
<laughs> เอาจริงนะด้วยความซีซั่นหนึ่งอ่ะคือตีกันทั้งคู่นะครับพอกลับมา
อืม ใช่
อืมอารมณ์ของบทอ่ะก็อาจจะไปทางเพื่อนมากกว่าเพราะว่าสองตัวเนี้ยคือไม่รู้จักกันมาก่อนไม่ได้สนิทกันไม่ได้แบบ
อืม
อ่า
ว่า มีแบบความ
ไม่ได้อยู่ในจักรวาล
เห็นอันนี้อันนี้
ลึกซึ้งกัน
เดียวกัน
อันนี้เห็นด้วยใช่ไหมกับสิ่งที่พูดเมื่อกี้
อะไรเงี้ย เห็นด้วยเห็นด้วย
อ๋อโอ
อ่าโอเค
ครับก็
เคโอเค
อาหาร
มีความเป็น
อันนี้
นะหารรวมนะ
ไปได้ที่จะเป็นแบบเพื่อนกันเพื่อนสนิทกัน
หารหาร
หารรวมนะ
หาร
เพราะเมื่อกี้แยกนี่เห็นรวมแล้ว
<laughs> อันนี้เห็นด้วยนะ
ไม่แต่ต้องบอกก่อนว่าความรักอ่ะมีหลายแบบ
<laughs> เออ เออจริงจริงจริง
ความรักมีหลายแบบจะรักแบบไหน
อ่า
อ่า
ก็ต้องไปลุ้นเอาครับ
อาจจะรักแบบดุดันก็ได้ใครกันไปรู้
อ่ารักแบบเพื่อนก็ได้รักแบบว่า
เพราะว่า เพราะนี่ก็นักฆ่าไงนี่นักฆ่าผมก็นักแข่งก็มีอาจจะมีความแบบฮอตฮอตสู้กันก็ได้
คนรู้จักก็ได้
ให้กาฟิลดีไซน์ character เราสองคน
อ่าอ่าลอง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 
ว่าเป็นแบบไหน
อันนี้ผมเป็นเพื่อนแล้วนะอันนี้คุณไปไหน <laughs> เอา
เอาผมก็ทางเพื่อนไง
เอาโอเค
เออ
อ้าวผมจะไปทางแฟนเหรอ
เอา
ได้เหรอ
ได้นะ ก็ไม่เอาไม่แน่
ไม่บทอะได้
<laughs> ก็รอลุ้นรอลุ้นแล้วกัน
เออ เออ
ครับผม
อย่างในซีซั่นนี้หลายคนค่อนข้างฟิตคู่เราเป็นยังไงบ้างฟิตหุ่น
ฮะ
เฮ้ย
เพราะว่าภูเขาก็เต็มที่มาก
ครูเหรอ
เขาไปฝึกกับนัททิวเลยนะ
เขาฝึกมาตั้งแต่ซีซั่นแรกแล้ว
อืม อ้าวเพิ่งมาเห็นซีซั่นนี้เหรอ
ใช่ <laughs> เพิ่งมาเห็นซีซั่นนี้ดิ
อ้าวเพิ่งเห็นผลเหรอ
เขาเขาฝึกมาตั้งแต่ซีซั่นที่แล้วแล้วอย่างครูเนี่ยอย่างคู่เราสองคนเนี่ยอย่างตัวของเคนตะเองเนี่ยเขาเป็นนักฆ่าอยู่แล้วเขาต้อง
อืม
อืม
มีความ firm ขึ้น
ครับผม
ตรงนี้กาฟิลก็ค่อนข้างที่จะกิน clean มากๆขึ้นนะ
ใช่ช่วงนี้ก็กินคลีนออก
อ่า
ใช่
กำลังกายหนักครับผมเสียเงินไปเยอะ
ใช่ อ่า
เออ
<laughs> นะฮะ
อย่างผมก็เขาเรียกว่า
ไม่ทำอะไรเลยทำอะไรไหม
กิน
อย่างเดียว
กินให้เยอะขึ้นเพราะว่า
อ๋อร่างกายต้องการโปรตีน
ใช่ต้องการต้องการโปรตีนเพิ่มมากขึ้นเนื้อ
นะฮะ
อ่ะ
สัตว์แบบเนี้ยชอบเลย
อ่ะแล้วฟิตไหม
ฟิตครับ
ออกกำลังกายยังไงบ้างสำหรับเบนต้องปั้นหุ่นยังไง
ออกกำลังกายเหรอโอ้ยไปบอยเจนี่ได้ออกทุกวันครับเพราะตั้งแต่หัวจรดเท้าเลยผมว่าได้ได้ได้ทุกส่วนสำหรับผม
เออ อ่า
ใช่ครับ
นะแต่วันนั้นคุณไปเตะบอล
อ่า
อ่าไปเตะบอลเนี่ยใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่เพิ่งเตะบอลมา
จริงๆเบนอยากเป็นร่างทองเหมือนพาเวลไหม
อะไรนะครับ
อยากเป็นร่างทองเหมือนพาเวลไหม
ร่างทอง ความเป็นจริงแล้วนะอยากเป็น
เอาเออความเป็นจริงว่ะ
อยากเป็นสักครั้งหนึ่งอยากทำให้ได้แบบนั้น
อ่าตั้งเป้ามากี่เดือนหรือว่ากี่ปี
ตั้งเป้าเหรอเอาแล้วทุกคนคาดหวังแล้วตั้งเป้า
อ่า
ในปีนี้แล้วกันจะทำให้ได้
โอ้ยมันเป็นผู้ชายมันต้องระบุไปเลย
ระบุไปเลยเหรอก็ระบุแล้วไงผู้ชายปี
เออ
ไตรมาสแรก
นี้
ปีนี้มันโหไม่นี่มันเพิ่งต้นปีกุมภาเลยตั้ง
เอาไตรมาสไหนไตรมาสไหน
ไตรมาส
เออ
ไตรมาสไตรมาสที่สี่ไม่เกิน
โอ้โหปลายปีแล้วลูก
เอ้า <laughs> ผู้ชายแล้วต้องพูดแล้วทำให้ได้
อ่า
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 นั่นมันถ่ายจบไปแล้วนะพี่
<laughs> ไตรมาสที่สี่ไง
มันไม่แต่มาที่สี่มันออนจบแล้วมั้ง
เพิ่ง on
ไม่ใช่ฉัน
on แล้ว
หาคู่
on อยู่ on อยู่
อ๋อออนอยู่ออนอยู่
ตอนนั้น fan meet แล้วไง
อ่า
อ่า ตอนนั้น fan meet แล้ว
ไตรมาสที่สี่ได้เห็นแน่
ได้เห็นแน่ fan meet
แล้วไตรมาสสองไตรมาสสามเราไปทำอะไรทำไมไม่เห็น
practice อยู่
อ่าเนี่ย
อ่าพัฒนาตัวเองอยู่ในเรื่องของรูปร่าง
อ่า อ่า
อ่าเพราะเราเป็นคนตัวเล็กไงอาจจะต้องใช้เวลา
อ่าซึ่งที่ซึ่งที่เราพัฒนาเราจะได้เห็นในซีรีส์ไหมหรือว่าไปเห็นใน fan meet เลย
fan meeting ครับนี่พูดอยู่
อ๋อแต่ในซีรีส์ไม่เห็น
<laughs> ในซีนี่อาจจะได้เห็นแรมแรม
เออ
อ่า
ก็ฟิลมีอะไรจะเสริมไหม เราไม่เราเสริมเขาหน่อยไหมว่าทำไมมันจะไม่ได้เห็นในซีรีส์
เอาจริงๆนะ
เอาเราดูเอาเอาถ้าถ้าได้เห็นก็ไปทาง love scene แล้วนะ
อ้าวก็ต้องอยู่แล้วไงเอ็น
เอา
ซีไง
มันก็อาจจะเห็นแบบว่าบ๊อบบ๊อบแบมแบม
อ่
โอ้โห
บ๊อบบ๊อบแบมแบม
า
เป็นสิ่งที่มองเห็นแต่จับต้องไม่ได้เหรอ
มี ใช
เป็นวิญญาณเหรอ
่ จับต้องไม่ได้คือมันบอกไม่ได้จริงๆถ้าดูในช่องวันเนี่ย
เออ
อ่า
ก็อาจจะเห็นบ๊อบบ๊อบแบมแบมแต่
อ่า
อ่า
อาจจะต้องไปดูแบบว่าเวอร์ชันเต็มๆอ่า
อ่ารอดูแล้วกัน
รอดูรอดู
อย่างนี้ถ้าคนเขาตั้งตารอเบนจะยังไง
ตั้งหน้าเลยครับผม
เออ
ไม่ต้องตั้งตาอย่างเดียวตั้งหน้ารอ
ท้าทายนะ
นะ
มันอยู่ใน YouTube นะ
และ
ดิจิตอล
ผมสัญญาว่าไตรมาสที่สี่
ครับ
ปีด้วยระบุด้วย
ไตรมาสที่สี่ปีสองพันห้าร้อย
พูดให้มันเต็มปาก
หกสิบหกสิบแปดคศแล้วกัน
เอ้า
เอา
ไม่ดี
พันกว่าปี
พศสองห้าหกแปด
อ่าโอเคครับ
ไตรมาสที่สี่
ไตรมาสที่สี่เจอแน่
เจออะไร
เจอเจอผมไหม
กาฟิลคิดว่าเขาพูดเชื่อถือได้มาจากหลังที่เรารู้จักเขามาเกือบสองปีเนี่ย
เชื่อได้เอ้า
เอาเขาก็
ไม่สองปีก็ปีเดียว โอ้พี่นับยังไงเนี่ย
เออเชื่อถือเขาได้ไหม
เออ
ไม่เชื่อได้เชื่อได้เอาจริงๆนะเขาเห็นเขาพูดเล่นแบบเนี้ยคือเขาก็เป็นคนจริงจังอยู่อะไร
แต่ทำจริง
เออแล้วทำไมเราไม่ทำพร้อมเพื่อนไปเลยอ่ะในเมื่อ
อย่างเงี้ยครับ
นะ
เพื่อนเขาไปแล้วอ่ะ
เพื่อนทุกคนทำ
เออ
ผมก็ทำ
อ่า
ใช่เพื่อนทำเยอะไงเราก็ทำเยอะเหมือนกันแต่เราไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่
อ่า อ่ามีถามกาฟิลมาเพราะว่าเขาบิวมาแบบนี้เหมือนในรูปโปสเตอร์ดีดีเห็นไหม
ใช่ครับ ไหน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 
นี่คาดหวังว่าจะใส่ชุดนี้กันมานะเนี่ย
อ้าว
เอา
เออ
ไม่บอกล่ะ
อ้าว
อ้าว
พักแป๊บนึงเปลี่ยนได้ พี่ไม่ติด
<laughs> ไม่ติดนะฮะ
เออมีมีมีแบ่งปันให้เขากินคลีนด้วยมั้ยกาฟิล
ครับผม เอาจริงๆก็ชวนเขากินตลอดเพราะว่าไปกองเนี่ยเราก็จะสั่งแบบว่าไข่ต้มตลอด
เอาเขา ไม่ใช่แค่กาฟิลทุกคน
อืม
กินคลีนทั้งนั้นกอง Pit Babe
ครับผม
เบนซ์ล่ะ
กินเกลี้ยง
ไข่ต้ม กินเกลี้ยงเลยคลีนไม่เหลือ อันนี้
อ๋อก็คือเป็นคนเก็บ
คลีนรายละเอียด
อืม
เออ
จริงไม่เชื่ออีกละ
อ่ะไม่เชื่อไงหน้าเราดูแบบ
เชื่อปะเนี่ย กาฟิลพูดเลยกาฟิล
เออ แสดงว่าเราก็กินคลีนเหมือนกันยืนยันตรงนี้
จริงเอากาฟิลพูด
กินกินกินครับกินกิน
คิดดูไม่หนักแน่นนะ
กิน
เบนซ์ไม่เชื่อตัวเองเลยเนี่ย
กิน
เอาจริงกินจริง
อ่า
กินกิน
หรือเราช่วยเขาบิวบ้างไหมกับฟิลช่วยเขา
บิวอะไร
เออมีการแนะนำไหม
บิวไหม
บิวยังไงนะฮะ
ว่าต้องเพิ่มตรงไหน
เออบิวแบบเอออะไรอย่างเงี้ย
เพราะเราเห็นหุ่นเขามาแล้วไงเราต้องแบบ
เออ
เพิ่มตรงนั้นขยับตรงนี้
เออบิวนิดนึงอย่างเงี้ยช่วยเพื่อน
โอ้ผมยังใช้เทรนเนอร์อยู่เลยพี่
เออเราก็มาเป็นเทรนเนอร์ให้เขาไง
อ่า
ให้กาฟิลเป็นเทรนเนอร์ให้เบนซ์
เอาเอาจริงๆเรื่องนี้คือไม่ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ก็เลยไม่ได้บิวเพราะว่ามันต้องเฉพาะคนจริงๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็จะมีแบบว่าชวนกินคลีนมากกว่า
อ่าอ่าอ่า ใช่ใช่บิวผิดถ้าบิวถ้าบิวผิด ถ้าบิวผิดจุดนี้โอ้ยบางทีแย่เลยละพี่
อ่า
บางทีอ่ะมันไปโตตรงอื่นเลยมันยากเลย
อ่าอ่า
อ่ะตรงไหนเราเน้นตรงไหนบ้างเราเน้นตรงไหนว่ามันต้องบิว
สมมติว่า ก้อนท้องมันโตข้างล่างอย่างเดียวมันไม่ได้
หกนะหก
ครับ
ข้างบนไม่ใช่ ข้างต้องโตข้างบนบ้างมันต้องเกิดการสมดุลระหว่างร่างกายด้วย
เออ อ่ะแก้มเราแก้มเราแก้มเราต้องเน้นมา
แก้มเราแก้มเราต้อง จอลายต้องขึ้น <laughs> แก้มเราต้องจอลายต้องขึ้น
เออ
นะครับ พูดเรื่องอะไรอยู่เนี่ย
อ่ะสุดท้ายเราจะได้ดูเมื่อไหร่
สุดท้ายนะครับขอฝากด้วย
ไม่เดี๋ยวค่อยฝากตอนหนังเอาที่ก่อนซีรีส์ได้ดูเมื่อไหร่
ครับ อ่ะ
ก็
กลางปีเนี่ยหลังบอยเจอนี่
หลังบอยเจอร์นี่จบครับ หลังบอยเจอร์นี่จบได้ดูแน่นอนครับ
อ่า
เมษานี้
เมประมาณเมษาครับ
ครับผม
อาจจะได้ดู Pit Babe
ใช่ครับ
Pit Babe แน่นอนครับ
อ่าแล้วเมื่อกี้บอกว่ากำลัง on อยู่
กำลังออนอะไร
ปลายปี
สิ้นปีไปเป็นนี่แล้วไง แฟนมีแล้วไง
ใช่ไหม อ่ะดูดู
สิ้นปี
ใช่
กลางกลางเดือนเมษาอาจจะ
อ่า
ก็คือ
ปลายปลายสิ้นเดือนหลังจบบอยเจอนี่เนี่ยคุณได้ดูแน่นอน
อ่าต้นพฤษภาได้ดู Pit Babe
อ่า
ครับผม
อ่าธันวาได้ดูซิกแพคเบน
เอา
เออ
อ่า
อ่ะ
ซูมหน้าครับ
อ่ะ
จะได้รู้ไงว่าพี่เป็นคนผมจะทำให้ดู
กาฟิลเป็นพยานให้พี่
อ่าทุกคนเป็นพยานไตรมาสที่
ครับ
สี่
ทำอะไรนะครับ
สี่
พุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปด
<laughs> พุทธศักราชด้วย
ใช
อ๋อโอเคร่างทองนะครับ
่
ร่างทอง
เออ อ่ะสุดท้ายฝากผลิตภัณฑ์ที่ถือในมือกลิ่นเฉพาะตัว
ทำไม่ได้ ครับผมขอฝากนะครับ ด็อกเตอร์ Ellie Sunscreen Body Lotion นะครับทั้งสองกลิ่นด้วยนะครับกลิ่น
ครับ
Be Fresh ครับ
แล้วก็กลิ่น Baby Snow นะครับ
นะครับเราสองคนก็ใช้อยู่นะครับก็ฝากทุกคนนะครับไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับรับรองว่าดีต่อผิวหน้า
ครับผม ครับผมผิวกายนะครับผิวกาย
ของคุณแน่นอนนะครับ สำหรับคนที่ออกแดดบ่อยๆหรือว่าคนที่ทำงานใน indoor ก็ตามนะครับใครที่เจอแสงแดดอะไรเงี้ยตัวนี้สามารถช่วยได้อย่างแน่นอนเลยนะครับ
ใช่ ครับผมฝากด้วยนะครับ
ฝากด้วยครับ
อินเสิร์ตจ้า
โอเคขอบคุณค่ะ
นี่งานพรีเซนเตอร์มัน
ภาพนิ่งจ้าภาพนิ่งต้องนี้ค่ะข้างล่างค่ะ